สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ชัญนุชแซ่ตั้ง รายวิชาพลเมืองวิวัฒน์ วันนี้พวกเราเป็นกลุ่มตัวแทนจะมานำเสนอเรื่อง Social Network หรือเครือข่ายสังคมนะคะ โดยก่อนเริ่มการนำเสนอดิฉันขอแนะนำสมาชิกดังนี้ค่ะ ดิฉันณัฐนานันทาธีรพงศ์รหัส 067 ค่ะ ต่อไปเป็นช่างภาพค่ะ
ดิฉันนางสาวทิราภรณ์ รหัส 018 ค่ะ
ผมนาย Chaiyanan โคตรคีรี รหัส 077 ครับ
ผมนายธนภูมิ ทองอินทร์ครับ รหัส 031 ครับ
ผมนายนฤวร วนาเลิศ รหัส 028 ครับ
และดิฉันนางสาวศิริลักษณ์ คูระโคตร รหัส 044 ค่ะ ค่ะ ความหมายของ Social Network หรือเครือข่ายสังคมออนไลน์ เป็นโครงสร้างสังคมที่เชื่อมโยงผู้คนและหน่วยงานต่างๆ เข้าด้วยกัน ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ที่แบ่งปันและสื่อสารแลกเปลี่ยนข้อมูลและทรัพยากรค่ะ
ส่วนบทบาทนะครับ การมีปฏิสัมพันธ์ของ Social Network นะครับ ก็คือจะมีสร้างโปรไฟล์ Facebook นะครับ สร้างโปรไฟล์ Instagram หรือว่าสร้างโปรไฟล์ Line นะครับ เผยแพร่ความรู้ความเชี่ยวชาญของ Social Network นะครับ ก็จะมีบล็อกข้อความหรือว่าบล็อก ลบข้อความอะไรอย่างนี้นะครับ เผยแพร่ข้อความเนื้อหาสื่อของ Social Network นะครับ จะมี เผยแพร่ภาพ เผยแพร่เสียง เผยแพร่วิดีโอครับ เพิ่มเติมความรู้นะครับ ก็จะมีเป็นของเว็บไซต์ Wikipedia ครับ
และอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญของ Social Network นะครับ คือการศึกษาที่ใช้ในชีวิตประจำวันของเรา 1. สร้างความสัมพันธ์นะครับ 2. กระตุ้นการค้นคว้าการถามตอบได้อย่างทันทีนะครับ 3. ส่งเสริมความสนใจผ่าน สื่อบันเทิงคอนเทนต์ และ 4. ฝึกการเขียนการอ่านข้อความโดยมีแอปพลิเคชันหลายอย่างนะครับ เช่น IG Facebook แล้วก็ Twitter ครับ
และแน่นอนนะครับ Social Network เครือข่ายสังคมออนไลน์จะมีผลกระทบที่แทรกเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเชิงบวกและเชิงลบ และผลกระทบที่แทรกเข้ามาจะมีในด้านการสร้างกระแสทางสังคม การเมือง เช่น การหาเสียง และผลกระทบเหตุการณ์ระดับประเทศ เช่น การประท้วง และในการเข้าช่วยเหลือวิกฤตน้ำท่วม เช่น การส่งข้อมูลผ่านทางทวิตเตอร์และผลกระทบเชิงบวกนะครับ ก็จะเป็นในด้านการนำเสนอผลงาน เป็นเวทีการแสดงความสามารถ และความสัมพันธ์ และผลกระทบเชิงลบนะครับ จะเกิดการแสดงความคิดเห็นในด้านลบ และ เป็นภัยคุกคามทางสังคมครับ
ค่ะ กลุ่มดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ